เธอไม่เริ่มก่อน ฉันจะต้องจัดการให้เธอเจอกับคุณเมระให้ได้เองเลยล่ะคอยดู
ทัศนคติแบบนี้จะไม่เป็นผลดีกับคุณนะคะ มันจะทำร้ายคุณเพราะงั้นทานยานะคะ
เธอพูดดีๆก็ได้นี่นะ
อย่างนั้นเหรอคะ ก่อนหน้านี้ฉันก็พูดดีๆ แต่คุณทำยังไง คุณไม่สนใจ ฉันพูดกับคุณดี แล้วคุณก็ยิ่งไม่สนใจ ฉันทำได้ทุกอย่าง แต่ฉันจะไม่สนับสนุนคนทำผิดค่ะ ทานยาเถอะนะคะ
แน่นอนสิ เธอจะสุภาพกับฉันไปทำไม นั่นเมื่อเธอไม่ได้รักฉันเลย
คุณนี่พูดเหมือนชาฮานาเลยอ่ะ
ก็มาจริงนี่เธอไม่ได้รักฉันนะ
คุณคิดว่าฉันไม่รักคุณ
ถ้าเธอรักฉัน เธอคงไม่พูดกับฉันแบบนี้แม้แต่พยาบาลที่เอายาให้ผู้ป่วยก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขารักผู้ป่วยสักหน่อยเนี่ย รักของเธอน่ะเป็นหลักฐาน คนที่ไม่ถูกรักไม่จำเป็นต้องกินยา ไม่จำเป็นเลยสักนิดเดียวนะไม่เลย
แต่ว่าคือ
ถ้าเธอรักฉันเนี่ย เธอก็ต้องทำตามที่ฉันพูดออกไปสิฉันถึงจะเชื่อว่าเธอน่ะรักฉันจริง
ฉันต้องทำยังไงคะ
แค่เพราะโชนาของฉันไม่คัดค้าน ฉันไม่ได้หมายความว่าสิ่งที่เธอทำเนี่ยมันถูกต้องหรอกนะ
ใครคือโชนาคะ
โชนา คุณเมระของฉัน คุณเมระของฉันเอง
คุณเรียกเขาด้วยชื่ออื่นแล้วชื่อพวกนี้ก็ทำให้เกิดความสับสนค่ะ
ไม่โชนาชื่อนี้แหละชื่อโชนาโชนาโชนา ยังไงซะ ชื่อมันก็ไม่ได้สื่อถึงความสัมพันธ์นี่นา เธอเรียกคนอื่นด้วยเพราะความชอบฉันก็เลยอยากจะเชิญเข้ามาทานข้าวเย็นและเธอก็จะได้ ขอโทษเขาในสุดท้ายยังไง
นี่ฟังนะคะ ฉันขอโทษคุณโคลีไปแล้ว เพราะว่าฉันว่าคุณโคลีไปค่ะ ไม่ใช่โชนาของคุณนะ
ถ้างั้นก็เชิญคุณโคลีมาคุณเมราเป็นเพื่อนของคุณโคลีพวกเขาก็จะได้มาด้วยกันนะ
ทำไมคุณไม่พูดว่าคุณแค่อยากเจอโชนาล่ะคะ
มันไม่ใช่แบบนั้นเขาเป็นเพื่อนคนหนึ่งเพราะอย่างนั้นเขาก็เลยจะมาเป็นเพื่อนของคุณโคลี
เอาละค่ะ ฉันจะเชิญเข้ามา แต่ต้องชวนครอบครัวของเขาด้วย
ครอบครัวของเขาเหรอ
อือฮึ
ฉันไม่คิดนะว่าครอบครัวของเขาเนี่ยจะมาด้วยพวกเขาน่ะเป็นคนรวยจะมาบ้านพวกเราทำไมกันเล่าคุณเมรากับคุณโคลีไม่เหมือนคนอื่นเพราะงั้นพวกเขาก็จะมานะแน่นอนเชื่อฉันเถอะ
พวกเขาอยากหรือไม่อยากมาก็ขึ้นอยู่กับพวกเขานะคะ แต่ฉันเชิญพวกเขาทุกคน ฉันจะได้มีโอกาสเจอรีอาด้วย ทานยานะคะ ฉันจะโทรหาเดี๋ยวนี้ล่ะ
พวกเขาไม่ได้เจอกันที่งานปาร์ตี้ครบรอบแต่งงานของน้าของรีอา แต่ตอนนี้พวกเขาจะได้เจอกันแล้วล่ะ เย่ แผนสำเร็จสินะ
แม่คิดถึงลูก แม่คิดถึงลูกมากๆเลยนะ ลูกรู้ไหมว่าทำไม เพราะว่าลูกฉลาด แต่ว่าแม่น่ะโง่เอง ลูกรู้ไหม วันนี้แม่ไม่โกรธพ่อเขาด้วยซ้ำไปนะ
ไม่มีเลย ถึงจะมีแต่ฉันก็ไม่ชอบ ฉันใช้เวลาครึ่งชีวิตทำเรื่องพวกนี้ คุณเป็นไงบ้าง ดูผมสิ ไม่มีคุณเนี่ย ชีวิตมันน่าเบื่อ ผมโกรธคุณ แต่ไม่ต้องห่วงถ้าพวกเราเจอกัน ผมจะไม่ทะเลาะกับคุณอีกแล้ว
ฉันไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของฉัน แต่ว่าฉันน่ะก็ชอบมันนะ
ผมรู้สึกว่าความทรมานใกล้จบแล้ว ผมขอให้คุณอภัยกับความผิดที่ผมไม่เคยทำ
ฉันอยากจะให้เราหยุดโทษซึ่งกันและกันสักที
ผมอยากให้คุณกลับบ้าน
ฉันคิดถึงคุณมากเลย
นิชาเหรอ มันเป็นความเป็นเพื่อนข้างเดียวผมคิดกับเธอเหมือนเพื่อนเพราะผม ทำงานด้วยกันนะพวกเราต้องคุยกันไม่งั้นเธอคงไม่ยอมเจอหน้าผมได้ ถ้าผมพยายามรักษาความเป็นเพื่อนของเราไว้อย่างในวันมิตรภาพผมจะซื้อข้อมือเพื่อแสดงความเป็นเพื่อนระหว่างผมกับเธอให้กับเธอ เราจะได้เป็นเพื่อนกันนาน
และคุณก็ยังมีความสุข
ๆผมรู้คุณคิดยังไง แต่ นิชาเป็นผู้หญิงที่ดี เธอเป็นคนดีมากเลยนะผมอยากเป็นเพื่อนของเธอแม้ว่าเธอจะคอยว่าผมก็ตามผมชอบที่เธอว่าผมนะเวลาเธอว่าผมเนี่ยเธอน่ารักดีแล้วเราก็ทะเลาะมากกว่าคุยกันอีกความจริงแล้ว เพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยคิดว่าเราคบกันด้วยนะ ฮะ ทุกอย่างโอเคปะ รีบรับ
อ๋อครับ ขอโทษทีนะ
ไม่เป็นอะไร พวกเราคุยกันถึงไหนแล้วเนี่ยฮะ เพื่อนร่วมงานของเราเนี่ยคิดว่าเราคบกันแต่มันไม่จริงอ่ะและผมก็รู้สึกว่าเธอเจ็บปวดเหมือนมีคนทำให้เธอเสียใจอ่ะ และผมก็คิดว่าคนที่ทำให้เธอเสียใจ ก็อาจจะมางานปาร์ตี้ในวันนั้นด้วย ผมเห็นอาการเธอนะ
นิชาไม่ได้บอกคุณเหรอครับว่าใครทำให้เธอเสียใจ
ผมถามเธอหลายครั้งแล้วแต่เธอไม่ยอมบอกผม
ผมรู้ว่าคนคนนั้นเป็นใคร
คุณรู้จักเขาด้วยเหรอเขาเป็นใครอ่ะบอกทีสิ
ไม่หรอกครับผมแค่ล้อเล่นนะ ถ้าคุณไม่รู้แล้วผมจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ผมไม่รู้หรอก
ที่คุณพูดก็ถูก มีแวบหนึ่งผมนึกว่าคุณรู้จักคนคนนั้นด้วยนะ จอดนี่แหละจอดนี่แหละถึงแล้วขอบคุณ ขอบคุณมากเพื่อนคุยกับคุณนี่ดีจัง
เช่นกันครับ
บาย
ดีชาเขาทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ เขาทำแบบนี้ไม่ได้ เขาแคร์ฉัน เขาเป็นคนซื่อสัตย์ เขาไม่มีทางนอกใจฉัน แต่ดีชาอยู่ในรถของเขา ก็เพราะมีเหตุผลบางอย่างแน่นอน มันไม่ใช่อย่างที่เห็นหรอก ตอนที่ปูรับไปบ้านของเขา ก็มีคนอื่นอยู่ที่นั่นด้วย ฉันคิดว่าเป็นปูรับกับดีชาไปได้ยังไงกันเนี่ย ไม่มีทางไม่ฉันผิดเองล่ะ ฉันไม่ควรสงสัยในตัวปูรับเลย ไม่จำเป็นเลย คุณกลับมาแล้วเหรอปูรับ
ครับ
ฉันจะไปเอาน้ำให้คุณดื่มนะคะ
ไม่เป็นไรคือผม
นี่ค่ะ น้ำ
ขอบคุณนะ
ยินดีค่ะ ถ้าดื่มพอแล้วเอาให้ฉันนะคะ
แต่ว่า
ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเก็บเองได้ วันนี้คุณกลับบ้านช้าคงเหนื่อย เดี๋ยวฉันจะเอาเสื้อผ้ามาให้เปลี่ยนนะคะ จะได้เปลี่ยนแล้วก็พักผ่อนสักทีหนึ่ง
ไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวผมไปเอาเอง
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ฉันเป็นภรรยาคุณนะ ฉันทำได้อยู่แล้ว ปูรับจะบอกฉันว่าเขาไปเจอกับดีชาไหมนะ หรือว่าฉันควรจะถามเขาดีล่ะ ปูรับคะวันนี้เป็นยังไงบ้างอะ
ก็ดีนะครับ ไม่มีอะไรพิเศษ
แน่ใจเหรอคะ
ใช่แน่นอนสิ ทำไมเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกค่ะ คือวันนี้อากาศมันแย่ ข่าวก็ดูน่ากลัวมาก คุณรู้ไหมว่าข่าวน่ะออกข่าวว่ายังไงอ่ะ ฉันก็เลยสงสัยว่าคุณปลอดภัยดีไหม ฉันโทรหาคุณแต่ว่าโทรไม่ติดเลย ฉันถึงได้ถามนะคะ มันไม่มีอะไรหรอกนะคะ เท่านั้นเอง คือว่า
เปล่าหรอกคือ ที่จริงแล้วผมทำงานจนดึก โทษทีนะ ครับ
ฉันอยากจะชวนเขามาทานอาหารกลางวันน่ะ เธอจะได้ขอโทษเขาด้วยยังไงเล่า
ฉันลืมชวนคุณเมระทานอาหารกลางวันเลยอะ พอทักเขาแล้วฉันจะพูดว่าอะไรดีล่ะ เริ่มว่ายังไงดีนะ ฉันจะชวนเขาทานข้าวกลางวันยังไงดี ฉันคิดว่า คุณคงรู้แล้วว่าฉันทำเรื่องอะไรผิดเอาไว้
คุณพูดถูก
คุณพูดถูกเหรอ คุณต้องคิดว่าฉันเป็นคนโง่แน่ๆเลย
ไม่ครับไม่เลย ความจริงผมคิดว่าพวกเราน่าจะเจอกันสักครั้ง โอ้ไม่นะ ฉันขอเจอเธอตรงๆเลยเหรอเนี่ย มันเป็นข้อความที่เป็นทางการน่ะ เราต่างยังไม่รู้หน้าตากันและกันเลย แล้วฉันจะขอให้เธอมาเจอทำไมเนี่ย
เพราะแบบนี้ฉันถึงได้ส่งข้อความหาคุณค่ะ ฉันอยากเชิญคุณกับคุณโคลีและครอบครัวมาทานอาหารกลางวันกับพวกเรานะคะ ฉันหวังว่าคุณคงไม่เข้าใจผิดนะ ฉันถามเขาดีกว่า
ขอโทษครับ ผมส่งข้อความไม่ครบอ่ะผมหมายความว่าพวกเราน่าเจอกันที่ร้านอาหาร
ขอโทษครับ ผมส่งข้อความไม่ครบ ผมหมายความว่าพวกเราน่าจะเจอกันที่ร้านอาหารเหรอ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเขาว่างพรุ่งนี้ ฉันควรเชิญเขานะ ฉันว่าพวกเราน่ะน่าจะเจอกันที่บ้านค่ะ
พวกเราคิดไม่เหมือนกัน ฉันคิดได้ยังไงว่าเธอจะเจอกับฉันคนเดียว เธอไม่ได้เหมือนผู้หญิงคนอื่น เธอเป็นผู้หญิงดี
แน่นอนว่าเขาต้องตกลง
ขอบคุณมากครับที่เชิญนะ ผมชอบอาหารที่คุณทำ ผมมั่นใจผมจะชอบคุณด้วย อะไรเนี่ย ฉันบอกว่าฉันชอบเธอเหรอ โง่จริง เดี๋ยวเธอก็เข้าใจผิดหรอก เธออาจจะคิดว่าฉันจีบเธอ เธอเป็นผู้หญิงดี ฉันจะชอบเธอ แต่ไม่จำเป็นต้องบอกนี่ เดี๋ยวเข้าใจผิดหมด
ขอบคุณที่รับคำเชิญของฉันนะคะ
ด้วยความยินดีครับ
ฝันดีค่ะ
ฝันดี แค่นี้เหรอ มันชัดอยู่แล้ว เธอไม่ใช่เพื่อนฉัน ที่จะคุยกันนานๆนี่นะ ฝันดีครับ
ผู้รับน่าจะบอกฉันนะ ฉันพยายามจะถามเขาอ้อมๆแต่เขาก็ไม่ยอมบอกอยู่ดี เขาโกหก ค่ะ ฉันยกเลิกประชุมแล้วและฉันก็คือบอก คุณหมายความว่ายังไงเนี่ยฉันบอกคุณแล้วนะทุกคนโกหกฉันไม่มีใครอยากพูดความจริงกับฉันเลยโอ้ยตายสิ ฉันรู้ทุกอย่างแต่ฉันอยากบอกให้ผู้รับบอกฉันเอง ทำไมเขาต้องปิดบังความจริงกับฉันด้วยเขาโกหกฉันทำไม นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คนเราจะโกหกเมื่อทำอะไรบางอย่างนะสิ ถ้าเกิดปูรับ ไม่มีทาง นั่นเป็นไปไม่ได้ แล้วทำไมจะเป็นไปไม่ได้ล่ะ ก็ชีวิตมันคาดเดาไม่ได้ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ทั้งนั้น แต่ฉันไม่ควรปล่อยให้มันเกิดขึ้น ฉันควรจะทำอะไรบางอย่างแล้วล่ะ
ทำไมอะไรยันไม่รับสายฉันนะฉันโทรหาตั้งหลายรอบเธอก็รู้ว่าฉันจะโทรหาเธอควรรับสายสิผู้หญิงที่มหาลัยรู้เรื่องการแข่งขันแล้วเหรอเนี่ยถ้าพวกเขารวมตัวกันต่อต้านพวกเราล่ะ ปราจีจะต้องแข่งกับรีอาด้วยนะใช่มันเป็นไปได้ นี่ นายโทรหาฉันตอนนี้ทำไมอะ
อย่างแรกเลยมันไม่ดึกเกินที่จะโทรหาใครแล้วอย่างที่สองฉันโทรกลับหาเธอแล้วเธอก็โทรหาฉันก่อนต่างหากเล่าเธอโทรมาดิ
โอ้เป็นข้ออ้างที่ดีที่จะโทรหาสาวนะลองหาข้ออ้างใหม่สิ
เธอนี่คิดว่าฉันหาข้ออ้างคุยกับเธอเหรอล้อเล่นหรือเปล่าเนี่ย ที่จริงฉันหาข้ออ้างที่จะเปิดเรื่องที่เธอทำผิดมันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกนะถ้าเธอโทรผิดหาฉันก็แค่ขอโทษแล้วก็ลืมมันไปซะ
มันเป็นนิสัยปกติของพวกคนรวยสินะพวกนายอยากให้คนชนชั้นกลางขอโทษน่ะ
อ๋อ
นี่ฟังนะฉันคิดว่านายน่ะเป็นคนดีแต่นายรู้อะไรไหมนายรีอาดิมปี้ไชน่าก็เหมือนกันหมดนั่นแหละฉันรู้ดีว่าจะจัดการกับคนอย่างพวกนายยังไงอะ
แต่ว่าฉันไม่ได้พูดอะไรเลยนะ
นายรู้แต่วิธีโอ้อวดนายไม่มีมารยาทนายอิจฉาคนชนชั้นกลางนายคิดว่าเงินซื้อได้ทุกอย่างแต่นายน่ะซื้อมารยาทไม่ได้ด้วยซ้ำไปนะต้องหาเองเข้าใจไหม
เธอกำลังพูดไปนอกเรื่องแล้วนะชานา
รีอาน้องสาวของนายนี่เหลือเชื่อจริงๆบอกเธอด้วยว่าฉันจะไม่เอาเธอเอาไว้แน่เธอทำน้ำสกปรกเลอะใส่ฉันอะเธอสร้างปัญหากับปราจีด้วย
แล้วฉันผิดอะไรเล่า
ความผิดนายก็คือนายเหมือนกับรีอาฉันคิดว่านายน่ะเป็นคนดีถ้านายต่างจากเธอแล้วก็เป็นคนดีนายคงสอนรีอาไปบ้างแต่นายก็เหมือนกับเธอนั่นแหละเพราะงั้นฉันจะไม่คาดหวังให้นายสอนมารยาทให้กับเธอหรอกนะเข้าใจไหม นี่ฟังนะถ้านายโทรหาฉันอีกฉันจะบล็อกเบอร์ของนายเลย
ฮะ นี่เธอบ้าหรือเปล่าเนี่ยแล้วเป็นอะไรไปอ่ะทำไมต้องมาลงที่ฉันด้วยเนี่ย ถ้าเธอมีปัญหากับรีอาก็ไปคุยกับรีอาสิแล้วจะมาว่าฉันทำไมอ่ะ
มีอะไรเหรอ
อ๋อ
ทำไมรีอาอารมณ์ไม่ดีล่ะ
ความจริงรีอาสร้างปัญหาให้ปลาจีครับน้องสาวของเธอก็เลยโมโหมาใส่ผมเละเลย
ชาฮานาเหรอ
ใช่ครับ
รีอาทำอะไรน่ะ
ผมไม่รู้ไม่มีนี่ครับเท่าที่ผมรู้แต่นะรู้ไหมผมรู้สึกว่าชานาแต่งเรื่องขึ้นมาแค่เธออยากจะระบายอารมณ์ใส่ผมอะเธอก็เลยแต่งเรื่องรีอาขึ้นมาเพื่อจะเอาคืนผมเธอคิดว่าเธอเป็นใครกันเนี่ยผมจะทำให้เธอเห็น
ดูเหมือนว่าปราจีกับรีอาก็ยังไม่ดีต่อกันเลยนะ บางทีพวกเขาอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆ จะทำยังไงกับพวกเขาดีนะ ถ้าฉันว่ารีอา อาเลียก็จะรู้สึกแย่ และเธอจะสนับสนุนให้รีอาทำในสิ่งที่ผิดอีก ฉันจะทำยังไงดีนะเนี่ย
ดึกป่านนี้แล้วใครมานะ รติกเหรอ เขาไม่น่าจะมาเวลานี้นี่นะแล้วใครกันล่ะ ปุรับเหรอ ว่ายังไงปุรับ
อาเลีย ไม่ใช่ปุระ ปุระเป็นของฉัน เขาเป็นของฉัน และเขาก็จะเป็นของฉันตลอดไป
ฉันจะเอาปุรับไปจากเธอทำไมล่ะ ฉันจะรักสามีของเธอทำไม เพราะว่าฉันก็รักสามีของฉันอยู่แล้วนะสิ เธอมาทำอะไรที่นี่ ต้องการอะไร
ปุระ
นี่เธอจำทางไม่ได้หรือว่า เธอลืมความสัมพันธ์ของเธอไปแล้ว เขาเป็นสามีของเธอ ก็ไปหาเขาที่บ้านสิ
ฉันเห็นเธอกับปุรับอยู่ในรถด้วยกันนะดีชา เธอต่างหากล่ะที่ต้องทำความเข้าใจกับความสัมพันธ์ให้มันดีมากขึ้นกว่านี้นะ เธอลืมเหรอว่าเขาเนี่ยคือสามีของฉันไม่ใช่ของเธอ เพราะงั้นอย่าคิดจะวางแผนอะไรทั้งนั้น จำเอาไว้ให้ดี
ฉันไม่อยากจะคุยอะไรกับเธอทั้งนั้น ถ้าเธอมาที่นี่เพื่อคุยเรื่องส่วนตัวกับฉันแล้วล่ะก็เนี่ย กลับไปเถอะนะ กลับไปเถอะ ถ้าเธอมาที่นี่เพื่อจะเจอฉัน ฉันก็ยินดีต้อนรับ